รีวิว สิบแปด มงกุฎโตเกียว ทำไมตอนนี้ในประเทศไทยเรื่องนี้ถึงอยู่อันดับแปดและไอ้เหี้ยนี่อยู่อันดับหนึ่งที่กูพูดไปเมื่อกี้กูล้อเล่นนะครับผม เพราะคนเราชอบไม่เหมือนกันครับ แล้วทำไมพวกมึงชอบไอ้เหี้ยนี่วะ คือถ้าชื่อมันไม่มีคำว่าโตเกียวอ่ะ กูก็ไม่รู้เลยว่านี่เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นอ่ะ มึงนึกออกปะคือแบบ ญี่ปุ่นมันจะมีความเบียวของมันอะตัวละครมันมีความเบียวอะแต่เรื่องนี้ก็เบียวอะ <laughs> แต่ว่ามันมีความเบียวน้อยกว่าญี่ปุ่นเรื่องอื่นอะแล้วแม่งทำออกมา work คือส่วนตัวผมอะผมไม่ชอบ ดัดจริตของญี่ปุ่นเกาหลี มันเป็นเกาหลีมันจะเป็นดัดจริตแบบ ยิ่งใหญ่ เออเล่นใหญ่ แต่ว่าญี่ปุ่นมันจะเป็นแบบ ก็เล่นใหญ่แบบ over acting เลยนะ แบบคือถ้าจะให้ตัวละครนี้เท่ไอตัวละครนั้นแม่งต้องจกกระเป๋าก้มหน้า แล้วมันจะเป็นกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีก็คือ ถ้าตัวไหนแม่งมีความฉลาดอะแม่งก็ต้องใส่แว่น <laughs> เรื่องนี้ครับ ตัวไหนมีความฉลาดแม่งก็ใส่แว่น <laughs> แต่ว่า รู้สึกว่าไอ้เหี้ยเรื่องเนี้ย มัน ดูแล้วกู enjoy ว่ะไอ้เหี้ยกูพูดบอกไม่ถูกอ่ะ กูมีความสนุก เออ มันได้กลิ่นแบบ คิดสภาพนะ ไอ้กลุ่มบนตัวโปสเตอร์เนี่ย ความจริงแล้วแม่งเป็นนักต้มตุ๋นอะกำลังจะไปปล้นเชี่ยอะไรสักอย่างกูก็จำไม่ได้อะ กูก็จำไม่ได้เหมือนกัน มันเป็นนักต้มตุ๋นนะกำลังจะไปหลอกเอาเงินชาวบ้านอะแม่งรอบแรกหลอกหนึ่งพันล้านป่าวะ รอบสองแม่งหลอกหมื่นล้านอะแล้วแบบ มึงต้องไปดูดิไอ้เหี้ยแม่งเจ๋งชิบหาย สุดท้ายกูก็ไม่มีอะไรจะตินะ เรื่องนี้ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเรื่องการเล่นใหญ่แล้วก็ over acting ที่มากไป กูก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ แต่ว่า นั่นแหละ กูก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับผม เพราะญี่ปุ่นเกาหลีไทยแม่งชอบติดละคร ส่วนตัวผม enjoy กับเรื่องนี้มากๆนะครับ คะแนนที่ผมจะให้ หนังเรื่องนี้แปดคะแนนครับ